สวัสดีคุณแม่คุณพ่อสวัสดีคุณพี่เพื่อนๆน้องๆทุกทุกท่านเลยค่ะคิดถึงมากๆเลยค่ะคิดถึงทุกทุกท่านเลยค่ะอาจารย์ห่างหายจากการทำ YouTube ไปสักประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะหลายท่านสอบถามมาว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่ถ่ายรายการคู่กับอาจารย์กิติเลยอาจารย์ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามันงานยุ่งๆอะค่ะนะคะไม่มีเวลาว่างเลยและในวันนี้นะคะสิ้นปีจีนอาจารย์ก็เตรียมกระเช้าผลไม้ค่ะนะคะมากราบขอบคุณองค์พระแม่เทียงโหเซียบอนะคะนั่นก็คือองค์พระแม่ทับทิมนั่นเองนะคะที่หลายๆท่านจะทราบว่าองค์ท่านเนี่ยนะคะประทานพรในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าการขายนะคะท่านก็จะมี ลูกศิษย์ของท่านคือเทพหูทิพย์ตาทิพย์นะคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้ก็โอกาสดีมากนะคะอาจารย์มากราบขอบพระคุณองค์ท่านนะคะที่เมตตาให้การค้าการขายของอาจารย์เนี่ยดีมาตลอดทั้งปีนะคะอีกไม่กี่วันนี้ก็จะเสียซิงและส่งเสด็จเจ้าขึ้นสวรรค์แล้วค่ะต้องมากราบขอบคุณพระคุณท่านก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหลังตรุษจีนนะคะช่วงตรุษจีนเนี่ยท่านก็จะเสด็จลงมาที่โลกมนุษย์นะคะแต่ช่วงนี้ท่านจะต้องกลับข้างบนแล้วนะคะ อาจารย์มี ข่าวดีจะมาแจ้งพี่ๆน้องๆด้วยค่ะเดือนมีนาคมนะคะวันที่ห้าถึงเจ็ดมีนาคมอาจารย์จัดทัวร์นะคะห้าถึงเจ็ดมีนาคมเดินทางไปฮ่องกงไปไหว้พระเก้าวัดนะคะรวมไปถึงไปประกอบพิธี เปิดทรัพย์ยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมที่วัดฮ่องฮำหนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะและพลาดไม่ได้อาจารย์จะต้องมาบอกข่าวดีนี้นะคะให้พี่ๆน้องๆได้ทราบนะคะหลายๆท่านอยากจะเดินทางไป ไหว้พระที่ฮ่องกงสักครั้งหนึ่งในชีวิตและครั้งนี้เองนะคะก็คือพลาดไม่ได้เลยจริงๆต้องเดินทางนะคะไปกับอาจารย์นะคะเพราะสำคัญมากนอกจากจะไปไหว้พระนะคะที่ฮ่องกงที่เป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะมีความมีมนต์ขลังมากๆอาจารย์ยอมรับเลยนะคะว่าฮ่องกงเป็นประเทศที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดนะคะฮวงจุ้ยดีที่สุดนะคะและในการเดินทางไปครั้งนี้นะคะสามวันสองคืนนะคะสามวันสองคืนห้าถึงเจ็ดมีนาคมวันที่หกมีนานะคะเป็นมหาฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดในการเปิดทรัพย์เปิดท้องพระคลังนะคะยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมที่วัดฮ่องฮำอาจารย์เล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนค่ะนะคะการเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยนะคะอาจารย์จะไปประกอบพิธีคืนเงินเจ้าแม่กวนอิมค่ะเมื่อหลายปีก่อนนู้นเลยเนี่ยอาจารย์เคยเดินทางนะคะเรียกว่าฉายเดี่ยวกันไปเลย ไปยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมที่วัดฮ่องฮำเมื่อสมัยก่อนอาจารย์ยืมมาสิบห้าล้านบาทระยะเวลาผ่านไปไม่กี่ปีนะคะอาจารย์ประกอบธุรกิจทำมาค้าขายอาจารย์ เกินได้เกินยอดนั้นมาแล้ว แล้วอาจารย์ก็ต้องไป คืนท่านแล้วจะไปยืมมาใหม่นะคะ รอบนี้เนี่ยก็มีญาติมิตรสนิทคนรักใคร่กันหลายๆคนนะคะสำรองที่นั่งมาพอสมควรแล้วนะ เออณวันนี้ก็น่าจะประมาณเป็น น่าจะประมาณถึงสิบท่านแล้วนะคะ ที่สำรองที่นั่งมา ก็ยังได้อยู่นะคะ อาจารย์จะรับถึงสักประมาณยี่สิบห้าที่นั่งยี่สิบห้าท่านนั่นเองนะคะ ช่วงนี้มีจองเข้ามาแล้วสำรองที่นั่งมาประมาณสิบที่นะคะ อาจารย์จะดูแลลูกทัวร์สักประมาณยี่สิบห้าท่านนะคะ ก็จะมาเรียนแจ้งพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาที่อยากจะเดินทางนะคะ ไปไหว้พระสักครั้งหนึ่งหรือจะไปครั้งที่สองที่สามแล้วนะคะสำหรับบางท่านในครั้งนี้คือพลาดไม่ได้นะคะ เราเดินทางไหว้พระที่ฮ่องกงรอบนี้เราไปเป็นเลิกมหาฤกษ์ด้วยคือไป ประกอบพิธียืมเงินเจ้าแม่กวนอิมไปขอพรท่านด้วยนะคะ ให้ธุรกิจการค้าเราเจริญรุ่งเรือง เรามาดูกำหนดการกันค่ะนะคะ เรามาดูกำหนดการกันว่าอาจารย์เดินทาง เดินทางนะคะฮ่องกงสามวันสองคืน ย้ำนะคะ พี่ๆน้องๆพลาดไม่ได้เลยนะคะหนึ่งปีมีครั้งเดียวกับพิธียืมเงินเจ้าแม่กวนอิมที่วัดผ่องธรรมนะคะ เป็นพิธีเบิกทรัพย์นั่นเอง เปิดทรัพย์ให้กับ เรานะคะ ให้กับเราเนาะค่ะเอ่อ เดินทางนะคะ วันที่ ห้าถึงเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราไหว้พระเก้าวัดเรามีวัดอะไรบ้าง แน่นอนพลาดไม่ได้ต้องมีวัดพระใหญ่เทียนฐาน หรือว่าพระใหญ่โปหลินนั่นเองเพื่อนๆคะเราจะต้องนั่งกระเช้านองปิงสามร้อยหกสิบองศานะคะ ซึ่งโอ้โหเห็นบรรยากาศภูเขาที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ นะคะ แล้ววัดต่อมาเราก็จะต้องไปวัดหวังตาเซียนนะคะ วัดนี้เขาเด่นมากในเรื่องของการ ขอพรในเรื่องของความรักผูกด้ายแดงค่ะ หรือท่านที่ทำธุรกิจอยู่มี partner มีหุ้นส่วนก็สามารถที่จะไปขอพรนะคะ ได้ที่วัดหวังต้าเซียน แล้วอาจารย์ทราบมานะคะ ที่ยังไม่ได้บอกกล่าวผู้คนมากมายเลยคือ ที่วัดหวังต้าเซียนเขามีห้องลับ ห้องลับประดิษฐานไท่สวยเอียกงนะคะ นั่นหมายถึงว่าท่านคือองค์เทพเจ้าที่คุ้มครองดูแลดวงชะตาทั้งหมดหกสิบพระองค์สำหรับท่านที่มีดวงชง หรือว่าไม่ชงเนี่ยอาจารย์ก็จะพาไปเขียนเทียบฝากดวงแก้ชงนะคะสำหรับคนที่ไม่มีดวงชงก็สามารถที่จะฝากดวงในครั้งนี้ได้นะคะ ที่วัดหวังต้าเซียนอาจารย์จะพาคุณไปนะคะ แล้วต่อมานะคะ วัดที่สามวัดนางชีชีดินโอ้โหวัดนี้สวยมากนะคะ เป็นวัดที่มีสวนสวยยังกับเราอยู่บนสวรรค์เลยนะคะ วัดนางชีชีดินเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนที่สวยงามมากพลาดไม่ได้นะคะ วัดนี้ต้องไปสวยสงบสะอาดนะคะ เราไปเดินอยู่ ที่ในวัดนางชีชีดินเหมือนเราไปอยู่ บนสวรรค์นะคะ พี่ๆน้องๆคือบรรยากาศดีและสวยมากนะคะ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากประดิษฐานองค์ทวยเทพมหาเทพมากมายนะคะ ครั้งนี้พลาดไม่ได้ต้องไปสักการะด้วยกันนะคะ ต่อมา วัดเจ้าแม่กวนอิมฮ่องฮำนะคะวัดนี้แหละนะคะที่วันที่หกเราจะต้องไป standby อยู่ที่นั่นเลยไปเข้าคิวตั้งแต่ประมาณเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะคะ วัดเจ้าแม่กวนอิมฮ่องฮำหนึ่งปีมีครั้งเดียวกับพิธียืมเงินเจ้าแม่กวนอิมนะคะที่ฮ่องฮำต้องไปทริปอาจารย์เท่านั้นเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆจ๋าแล้วต่อมานะคะวัดที่ห้าวัดหัววงนะคะวัดนี้ต้องเดินทางไปนะคะศักดิ์สิทธิ์มากนะคะแล้วก็จะมีวัดเจ้าแม่กวนอิมอ่าวน้ำตื้นแน่นอนหลายๆคนจะจะเห็นเจ้าแม่อยู่ริมทะเลนะคะวัดเจ้าแม่กวนอิมอ่าวน้ำตื้นนะคะเจ้าแม่จะจะชงเขาเรียกว่าแต่งชุดสวยๆที่ยืนอยู่ริมทะเลนะคะวัดนี้อาจารย์จะต้องพาคุณไปนะคะแล้วก็จะมีวัดเจ้าแม่ทับทิม นะคะวัดเจ้าแม่ทับทิมทินหัวขอพรในเรื่องของการค้าการขายธุรกิจรวมไปถึงโชคลาภนะคะอาจารย์จะรักองค์องค์พระแม่นะคะเทียมโหเซียบ้อมากๆเลย วัดเจ้าแม่กวนอิมทินหัวนะคะจะต้องไปนะคะครั้งนี้อาจารย์เองก็จะอัญเชิญผงผงธูปที่นู่นมาด้วยและสำหรับคนที่จะขายที่ขายทางขายที่ดินจะต้องไปขอพรที่วัดเจ้าแม่กวนอิมทินหัวนี้เลยเท่านั้นเลยนะคะท่านจะเก่งมากเรื่องขอพรค้าขายที่ดินรวมถึงคนทำบ้านขายทำอสังหาริมทรัพย์ต้องเดินทางขอพรองค์พระแม่นะคะองค์เจ้าแม่ทับทิมที่วัดทินหัวนะคะท่านจะเก่งมากเรื่องบ้านเรื่องที่ดินนะคะโอ้โหทริปนี้พลาดไม่ได้สำหรับคนอยากขายบ้านขายที่ดินหรือทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ต้องเดินทางกับอาจารย์ก้าวนะคะอาจารย์จะพาคุณไปสวดมนต์นำคุณไปปักธูปขอพรเหล่าเอียขอพรให้สำเร็จให้สวรรค์เมตตาให้เราสำเร็จนั่นเองค่ะนะคะและต่อมา วัดแชกงหมิวแน่นอน ท่านแชกง ผู้สง่างามนะคะเราจะพลาดไม่ได้จากการไปขอพรท่านเท้าแชกงหรือว่าวัดกังหันที่หลายๆท่านเดินทางอยู่หลายๆครั้งนะคะเราไปขอพรท่านนะคะเขามีความเชื่อเลยว่ากังหันของท่านนะคะหากเราตั้งใจหมุนจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนจากโจรสู่รวย เปลี่ยนไปสู่ความสำเร็จนะคะไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าคุณจะประกอบสัมมาอาชีพทำธุรกิจอะไรคุณจะได้พบกับชัยชนะอย่างน่าอัศจรรย์นั่นเองวัดแชกงหมิวหรือว่าวัดกังหันที่โด่งดังมากๆเลยนะคะในฮ่องกงนะคะต่อมานะคะวัดนี้วัดสุดท้ายแล้ววัดที่เก้าแล้ว วัดหยวนหยวนแก้ปีชงนะคะสำหรับท่านที่มีปีชงหรือละเมิดและปะทะองค์สวยไทสวยเอี้ยนะคะจะต้องเดินทางในทริปนี้กับอาจารย์ก้าวนะคะเราจะต้องไปทำการแก้ชงที่วัดหยวนหยวนวัดนี้จะเด่นในในในเรื่องของการแก้ชงนะคะปะทะกับองค์ถ้วยเสียไทสวยเอี้ยนะคะอาจารย์เองนะคะจะนำคุณไปเขียนเทียบนะคะ นำคุณไปประกอบพิธีนะคะ การเดินทางไปครั้งนี้เฮงปังแน่นอนนะคะ คุณจะต้องกลับมาประกอบสัมมาอาชีพนะคะ เจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภร่ำรวย รวมไปถึงหมดหนี้หมดสิน และก็สุขภาพดีด้วยนะคะสำรองที่นั่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นเบอร์ส่วนตัวไว้ให้นะคะทริปนี้นะคะสามวันสองคืน อาจารย์แจ้งราคาเลยแล้วกันนะคะ ที่นั่งละ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ รวมทริปไกด์และคนขับรถเรียบร้อย เราไม่มีไปเก็บ นะคะ เราไม่มีไปเก็บคุณที่ฮ่องกงอีก สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะห้าถึงเจ็ดมีนาคม สามวันสองคืน โทรติดต่อสอบถามสำรองที่นั่งกับอาจารย์ก้าวได้เลยนะคะ อาจารย์ยินดีนะคะ ยินดีดูแลทุกทุกท่านที่เดินทางไปด้วยนะคะ และขอขอบคุณมากนะคะ ที่แวะเข้ามาชมชมคลิปอาจารย์ในวันนี้นะคะ มาเร็วไปเร็วเลยจริงๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะขอพรองค์พระแม่นะคะ ให้กับพี่ๆน้องๆญาติธรรมทุกทุกท่านนะคะ